หนังสือพิมพ์เพชรออนไลน์จังหวัดเพชรบูรณ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดพัชรี ศาลาศิลป์ พร้อมคณะเยี่ยมชมและให้กำลังใจเกษตรกรในเต็นท์ร้านค้าตลาดเกษตรกรนิทรรศการกิจกรรมยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์และวิสาหกิจชุมชนในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 เมื่อวันจันทร์ที่ 29 มกราคม 2567 เวลา 10 นาฬิกา 30 นาที นางพัชรี ศาลาศิลป์ รองผู้ว่าราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ และคณะได้เยี่ยมชมและให้กำลังใจแก่เกษตรกรผู้มาร่วมงานและนำเสนอสินค้าทางการเกษตรที่เต็นท์ภายในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 โดยมีนางชยากุล ผ่องโอภาส เกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ นำเยี่ยมชมนิทรรศการร้านค้าที่จำหน่ายสินค้าเกษตรอินทรีย์ ผลิตภัณฑ์เกษตรแปรรูปและผลผลิตทางการเกษตรที่จำหน่ายภายใต้ตลาดเกษตรกรจังหวัดเพชรบูรณ์ และวิสาหกิจชุมชนแปลงใหญ่ พร้อมเยี่ยมชมนิทรรศการร้านค้าของยังสมาร์ทฟาร์มเมอร์จังหวัดเพชรบูรณ์ อนึ่งในการจัดงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 มีเต็นท์เพื่ออำนวยความสะดวกสำหรับชาวเกษตรกรที่จะนำสินค้ามาจำหน่ายในงานมะขามหวานอัตราพิเศษ โดยมีบุคลากรของสำนักพนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์เป็นผู้ประสานงาน ซึ่งได้รับความสนใจจากชาวเกษตรกรจำนวนมาก ทั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ตรวจเยี่ยมตลาดจำหน่ายผลผลิตมะขามหวาน ผลผลิตทางการเกษตร และกิ่งพันธุ์ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 เมื่อวันที่ 28 มกราคม 2567 ที่ผ่านมา โดยสำนักงานเกษตรจังหวัดเพชรบูรณ์ได้ตรวจเยี่ยมตลาดจำหน่ายผลผลิตมะขามหวาน ผลผลิตทางการเกษตร และกิ่งพันธุ์ไม้ผลไม้ดอกไม้ประดับในงานมะขามหวานนครบาลเพชรบูรณ์ประจำปี 2567 ซึ่งจัดระหว่างวันที่ 27 มกราคม ถึงวันที่ 4 กุมภาพันธ์ 2567 ณ บริเวณด้านหน้าศูนย์ราชการจังหวัดเพชรบูรณ์ริมสองฝั่งถนนสายสระบุรี หล่มสัก พร้อมสอบถามปัญหาและตรวจสอบความเรียบร้อยของร้านค้าที่มาจำหน่ายในงานด้วย ข้อมูลข่าวคันฉัตร เพียรวิจัยธรณี ประชาสัมพันธ์จังหวัดเพชรบูรณ์ นายสุเมธ บุญวรานันท์ นายกสมาคมสมาพันธ์สื่อสารมวลชนจังหวัดเพชรบูรณ์ ร่วมนำออกเผยแพร่ ธวัช ศรีทับทิม ศูนย์ข่าวเพชรบูรณะ รายงาน